แฟนคลับช็อก เวียร์เบลล่าเลิกแล้วปิดฉากรัก 9 ปี วงในยืนยันเบลล่าเวียร์ ก่อนหน้านี้เพจเจ๊มอย108เคยโพสต์ข้อความไว้ว่า ช่วงนี้มีคนแชทมาถามเยอะมาก เมืองกาญจน์ลงรูปคู่ไม่ได้แปลว่าเขาเลิกกันนะ โว้ย ทำไมไม่จำกันเลยตอนนี้ผัวกูถ่ายละครอยู่ที่นั่น ไม่มีเวลาเจอเบลงี้รอบที่แล้วสวีทกันจนเบ้ปาก เมืองก็ให้เขาพักกันบ้างไง ในยืนยัน เบลล่าเวียร์ปิดฉาก 9 ปี รักหวานซุปตาร์คนดังฟันธง เวียร์เบลล่ายังไม่เลิกกันจะไม่ลงรูปคู่ แต่ยังตามกดไลค์อยู่และฟังนะยังเป็นเมียพี่เวียร์อยู่เช่นกัน #EP เมียเวียร์ ซึ่งในแชทเป็นข้อความที่ชาวเน็ตพิมพ์เข้าไปถามว่า สวัสดีค่ะเจ๊อยากรู้ว่าพี่เบลกับพี่เวียร์เลิกกันจริงเหรอคะ ซึ่งในโพสต์ดังกล่าวนั้น มีคอมเมนต์ทั้งต่างๆนานาว่า ไม่เห็นลงรูปคู่นานแล้ว ยังกดไลค์รูปกันปกตินะ เลิกกันแบบเงียบหรือเปล่า เป็นต้น ล่าสุดวงในออกมายืนยันแล้วว่า ข่าวลือการเลิกราของซุปตาร์คนดัง เบลล่าราณีกับเวียร์ศุกลวัฒน์ได้ยุติความสัมพันธ์เลิกเป็นแฟนกันแล้วชัวร์ โดยทั้งสองได้มีการนัดกินข้าวกัน และได้พูดคุยกันถึงความสัมพันธ์ เป็นการตกลงกันของทั้งสองฝ่าย และเลิกรากันด้วยดี เมื่อเข้าไปดูในไอจีของทั้งสองคน รูปคู่ที่เคยโพสต์ไว้คือเมื่อครั้งที่เบลล่าไปส่งเวียร์ที่สนามบิน เพื่อเดินทางไปถ่ายภาพยนตร์ฮอลลีวูด 13 Life ที่ประเทศออสเตรเลีย ด้านผู้จัดการส่วนตัวของทั้งสองคน ได้เผยเพียงสั้นๆ เรื่องนี้เป็นเรื่องของเขาสองคน ตนคงตอบอะไรแทนไม่ได้อยากให้รอฟังจากปากของทั้งสองคนดีกว่า เรียกว่าเป็นการปิดฉาก คู่รักซุปตาร์ในตำนานอีกคู่หนึ่งของวงการบันเทิงไทย แต่ถ้าให้ชัวร์ต้องรอฟังจากปากของเจ้าตัวอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเบลล่าจะมีงานอีเวนต์อีกครั้งในวันที่ 30 พฤศจิกายน 64 นี้ ส่วนเวียร์เช่ารถกับสาวสวย หลังทำช็อกปิดฉากรัก 9 ปี เบลล่าโป๊แล้วยังไงเนี่ยพี่เวียร์ไปกับใคร แห่ส่องไปกับใครเวียร์เช่ารถกับสาวสวย หลังทำช็อกปิดฉากรัก 9 ปีเบลล่า เพจเจ๊มอย108 เพิ่งออกมาคอนเฟิร์มแท้ๆความรักเวียร์ศุกลวัฒน์และเบลล่าราณีว่ายังรักกันดี หลังมีคนสงสัยถามเข้ามาเยอะว่าทั้งคู่เลิกกันแล้วเหรอ แต่ล่าสุดทำเอาช็อกวงการเมื่อสื่อดัง ออกมายืนยันว่าทั้งคู่เลิกกันแล้ว ปิดฉากรัก 9 ปี ขณะที่เพจดังเจ๊มอย108 โพสต์ข้อความชวนสงสัยเพราะมีคนเห็นพระเอกเวียร์เพิ่งไปเต็นท์รถเช่า เพื่อเช่ารถกับสาวสวยยังคิดว่าเป็นเบลล่า โดยเพจให้เช่ารถโพสต์ภาพเวียร์และข้อความ ลูกน้องเอาบัตรประจำตัวประชาชนลูกค้าเดินมาหา ปรากฏเป็นเวียร์ถามว่าพี่เวียร์มากับใคร ลูกน้องบอกไม่รู้แต่สวยมาก แถมขอบคุณเวียและเลือกใช้บริการรถเช่าของบริษัทนั้น โดยเจ๊มอย เผยด้วยว่าพี่บอยวันบันเทิงออกมา confirm ว่าเวียเบลล่าเลิกแล้ว งั้นเต้นรถเช่าที่ confirm ว่าเห็นเวียเบลล่ามาเช่ารถด้วยกันก็โปสิอาสรุปพี่เวียไปกับใคร งั้นต่อไปเรียกกูว่า #EP เวียพี่เวีย ขอขอบคุณทุกท่าน ที่รับชมช่องข่าวสดไหมทันใจ ของพวกเราและอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ